ผมก็เปิดดูอ้าวนี่มันมีชื่อผมแต่ยศเนี่ยไม่ใช่ แต่คือมันมีคำตอบในใจอยู่แล้วว่าเป็นใคร แล้วก็ถูกแอบอ้างว่าผมเนี่ยเป็นคนไปสั่งขนมเค้กแล้วเขาก็เอาเบอร์ผมเนี่ยแปะไป
พี่ส่งให้ได้แต่หนูโอนเงินให้พี่ก่อนโอเคพี่เดี๋ยวหนูโอนเลย วางสายไปเดี๋ยวหนูโอนเลยก็คือไม่โอน
การ์ดตัวนี้ผมได้มาจากน้องคนหนึ่งน้องที่เป็นตำรวจเมื่อก่อนก็เคยอยู่ที่นี่แหละทีนี้เขาย้ายไปที่อื่นแล้วเขาก็ส่งมาในไลน์กลุ่มที่ พวกผมตั้งกลุ่มเอาไว้คุยกัน พอส่งมาเสร็จปุ๊บผมก็เปิดดูอ้าวนี่มันมีชื่อผมแต่ยศเนี่ยไม่ใช่ ยศผมนะ10ตำรวจเอกแต่ในนั้นร้อยตำรวจเอกแล้วก็มีน้องอีกคนหนึ่งรุ่นเดียวกัน อันนั้นชื่อศิวพลอันนั้นก็อยู่ที่โรงพักกับใหญ่เหมือนกันใช่ทีนี้เราก็มาดูอ้าว แต่คือมันมีคำตอบในใจอยู่แล้วว่าเป็นใคร ทีนี้ผมก็เลยเอาการ์ดตรงเนี้ย ส่งต่อให้แฟนผมดูว่าเออเนี่ยดูสิ มันมีการ์ดแบบนี้มานะผมก็ต้องการความบริสุทธิ์ใจ
ก่อนหน้านี้เราเคยได้รู้จักกับน้องคนที่ชื่อมีชื่ออยู่ในการ์ดนั้นไหมคะ
คือก่อนหน้านี้น้องที่มีชื่ออยู่ในการ์ดเนี่ยนะก็คือเหมือนเคยเข้ามาที่โรงพัก ประมาณนั้นมาโรงพักมาทำความสะอาดโรงพักอะไรเงี้ย อันนั้นผมก็ไม่รู้จุดประสงค์ที่แท้จริงของเขาเข้ามา ถามว่ารู้จักไหม เป็นการส่วนตัวที่ผมอยู่ดีๆจะเข้าไปคุยกับเขาขอเบอร์เขามาโทรหาหรือว่าอะไรเงี้ยไม่เคยผมไม่เคยยุ่งเรื่องส่วนตัวของเขา ก็มีแบบว่าเคยอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ย ไปสั่งขนม ในเพจนะที่เวลาเขาขายของไปสั่งเสร็จปุ๊บแล้วก็ถูกแอบอ้างว่า ผมเนี่ยเป็นคนไปสั่งขนมเค้ก แล้วเขาก็เอาเบอร์ผมเนี่ยแปะไป เขาก็โทรมาหาผมว่าผมได้เป็นคนสั่งไหมชื่อเสกสรรไหมอะไรบอกผมไม่ได้สั่งนะผมก็ว่าผมไม่ได้สั่ง ใช่ ผมเป็นตำรวจอยู่กับใหญ่จริงแต่ผมไม่ได้เป็นคนสั่งขนมอย่างคนอื่นก็โดนปะปายอะไรเงี้ยก็มีทักไป
มีเพื่อนตำรวจโดนด้วยไหมครับ
มีทักไปหาแฟนเขาแฟนน้องตำรวจ อยู่ดีก็ไปบอกว่าเออหนูท้องกับเขา
แรกเริ่มเดิมทีเลยเขาเข้ามาเขาจะเหมือนประมาณว่า สั่งของ สั่งแล้วก็ไปส่งแหละแต่ก็คือไปส่งแล้วก็คือไม่จ่ายค่าบริการของไรเดอร์แต่ก็ไม่ได้เป็นความเสียหายอะไรมากแต่ทีเนี้ยเขาจะค่อนข้างที่จะมาแบบ ซื้อน้ำให้ตำรวจหน่อย นู่นนี่นั่นซื้อไอ้นี่ให้หน่อยไอ้นั่นให้หน่อยแล้วก็จะมาคุย กับผมในเรื่องของ ตำรวจที่นี่ มันมี4คนนะที่ผมได้ยินมาแต่จริงๆที่เขาคุยกับผมคือคนเดียว แต่คนเดียวที่ผมคุยเนี่ยที่เขาคุยให้ผมฟังเนี่ยก็ไม่ใช่ประเด็นหลักด้วย กลายเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์เจ้าตัวเพิ่งจะรู้เมื่อคืนแต่สั่งใช่เคยสั่งให้ เอากาแฟ มาให้เนี่ย4คน9 โมง สั่งแบบบอกละเอียดเลยนะเอาน้ำไอ้นี่แล้วก็เอามาให้4คนนี้ให้หน่อย ผมก็เลยบอกว่าพี่ส่งให้ได้แต่หนูโอนเงินให้พี่ก่อน เพราะว่าถ้าจะให้พี่เก็บปลายทางที่หนู พี่ไม่เอาละ โอเคพี่เดี๋ยวหนูโอนเลย วางสายไปเดี๋ยวหนูโอนเลยก็คือไม่โอน
ได้มีโอกาสพูดคุยกับลูกสาวหรือยังคะ
ยังเลยค่ะยังไม่คิดไม่ติดต่อไป
ตามปกตินี้คุณแม่ได้อยู่กับลูกสาวไหมคะ
ไม่ได้อยู่ค่ะ
ก็คือลูกสาวอยู่ในความดูแลของใครคะ
ของพ่อเขาตอนเล็กๆน้องก็น่ารักนะคะนิสัยดีไม่มีแบบไม่คิดว่าจะโตมาจะเป็นแบบนี้แม่ก็ไม่ได้เลี้ยงมาค่ะเลยไม่รู้จะนิสัยใจคอแกแต่คิดว่าแกอาจจะโดนเลี้ยงมาตามใจมากเกินไปเวลาทำอะไรผิดก็ไม่มีคนว่าตักเตือนแกเนี่ยก็ได้จะคุยกับน้องจะโทรไปหาน้องบอกว่าแม่จะพาไปหาหมอเนี่ยไม่ได้ว่าหนูเป็นอะไรหรอกแล้วก็ขอโทษทุกคนน้องทำอะไรไม่ดีด้วยก็น้องก็ผิดแหละ ไม่ได้เข้าข้างน้องอะไรเลยครับผิดแหละดูแล้วอะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ